สวัสดีค่ะ โมค่ะจาก HPC กาลาตอนนี้โมอยู่กับรถ
ตอน
Honda Civic 1.5 RS Turbo ปี 2016 หน้าสปอร์ตดุดันเท่มาก
ด้าน
ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้
มา
Honda แดงแรงแน่นอนหน้าเป็นแบบ
ไฟ
LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกข้างเป็นล้อแม็กจาก
ด้าน
N ไกขนาด 18 นิ้วเลี้ยวที่เป็น
ไฟ
LED ประตูเป็นแบบ
ประ
keyless ใช้งานง่ายมาก ๆท้ายมี
ด้าน
wing และคันนี้เขาเดินท่อใหม่มาให้ทั้งเส้นเลยนะคะ
หลัง
จาก HKS เสียงดีแน่นอนด้านหลังเขาก็มีมาให้สัมภาระก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะพื้นที่การเก็บของได้เยอะเลยส่วนของยางอะไหล่เขาก็มีมาให้
กล้อง ห้อง มี ใน
ภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันรถคู่หน้าสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า
บอ
แผงประตูตกแต่งมาด้วยลายคาร์บอนให้ภายในดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมกับจอกลาง
ทำ มา
touch screen ที่รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ แอร์2โซน เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT มือแบบไฟฟ้าพร้อมเบรกช่องเก็บของแล้วก็ช่องชาร์จเขาก็มีมาให้เยอะมากๆสบายสุดๆพวงมาลัยตกแต่งมาด้วยคาร์บอนเป็นแบบ
เบรก ช่อง สะดวก พวง
multifunction มาพร้อมกับระบบ Cruise Control แล้วก็ยังมี Paddle Shift ด้วยเลขไมล์เพียง
มา
120,000 กิโลเท่านั้นด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะประตูก็ยังตกแต่งมาด้วยลายคาร์บอนเช่นกันที่วางแก้วหลังสภาพดีแล้วก็ยังสามารถติดคาร์ซีทได้นะคะส่วนของความปลอดภัยคันนี้เขาก็ยังมีกล้องแสดงมุมอับสายตามาให้ด้วยสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่
ด้าน แผง มี เบาะ ใน และ สำ
559,000 บาทเพียงเท่านั้นบอกเลยค่ะว่าคันนี้คุ้มมากๆ
โม
หากท่านไหนสนใจก็สามารถทักโมกันเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย